สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 19 พฤศจิกายนนะครับซึ่งเป็นสรุปข่าวลิเวอร์พูลรอบเย็นนะฮะ สวัสดีชาวเดอะค็อปทั่วโลกนะครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความบ้าคลั่งที่เข้าเส้นเลือดของพวกเรานะครับกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวัน วันนี้บอกเลยนะครับว่าเดือดทุกประเด็นเตรียมใจของคุณเอาไว้ให้ดีๆนะครับแล้วเรามาไล่เรียง3เรื่องราวที่ สั่นสะเทือนแอนฟิลด์กันเลยนะครับเรื่องแรกนะครับคำสั่งลับสุดท้ายเจอร์เก้นคล็อปเชิญไมเคิลเอ็ดเวิร์ดสู่บ้านส่วนตัวโดยมอบสมุดปกขาว โดยในนั้นนะฮะวางรากฐานยุคใหม่ให้กับอาร์เนอร์สล็อตผู้สานต่อนะครับ เฮ้ยว้าวแล้วก็ซึ่งนะพี่น้องเอ้ยเรื่องที่2นะครับ ชัดเจนกว่าใครนะครับจอห์นบาร์นชี้จุดสำคัญทำไมแบรดลีย์เหนือกว่าเทนส์ในการเป็นกองหลังนะฮะ นี่เป็นเชิงเปรียบเทียบตำนานจอห์นบาร์นนะครับออกมาพูด เรื่องที่3นะครับจับตาดูให้ดีซักแอนฟิลด์นะครับลิเวอร์พูลอาจเปิดทางขายโมฮัมเหม็ดซาลาห์หากได้ราคาดีขณะที่โรโบมีทางเลือกใหม่ที่เซลติกนะครับ นี่คือ สรุปข่าวลิเวอร์พูลรอบเย็นนะครับติดตามกันได้นะครับแล้วก็มีประเด็นหลายเรื่องให้ได้ติดตามกันเช่นเคยนะครับจากช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลกับผมแอดมินเม้งนะครับ ก็ต้อง กราบขอบคุณแฟนๆนะครับผู้ใดกดติดตามผู้ใดกดแชร์นะครับรวมเสียเหมือนกันก็ขอให้ ถือเลขแล้ววันที่1วันนี้ครับผู้ใด คิดหยังก็ให้สมหวังครับพี่น้อง ขายของก็ให้ขายของดีๆรวยๆครับพี่น้องเลยปลดหนี้ปลดสินกันนะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับฝากไปในด้วยครับเด้อ แอดมินเม่งทำด้วยใจครับบ่มีดราม่าหยังครับเป็นคนดีถือศีลห้าครับซอยอุดหนุนนะครับตอนนี้สิกินแกบแล้วครับวิวกับบ่มี แตกหนีหายกันเมื่อไหร่พี่น้องเอ่ยซอยกันแน่เด้อครับเด้ออ่ะเราไปฟังสรุปข่าวลิเวอร์พูลกันเลยนะฮะ ไปที่ข่าวจากทางฝั่งของ Rising the Kop นะครับเป็นบทสัมภาษณ์ช่วงหนึ่งของจอห์นบาร์นนะครับ จอห์นบาร์นนะครับออกมาซัดชัดเจนกว่าใครนะครับ จอห์นบาร์นชี้จุดสำคัญทำไมแบรดลีย์เหนือกว่าเทนส์ในการเป็นกองหลัง หลังการอำลาของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับเพื่อซบเรอัลมาดริดตำแหน่งแบ็คขวาของลิเวอร์พูลก็กลายเป็นศูนย์อากาศ แม้สโมสรจะดึงเจมี่ฟิมปงเข้ามานะครับแต่โชคร้ายที่เขากลับเจอมรสุมอาการบาดเจ็บรบกวนตลอดครึ่งซีซั่นแรก ทว่าท่ามกลางวิกฤตนี้เองที่ดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างคอนเนอร์แบรดลีย์ก้าวขึ้นมาเฉิดฉายและฉายแสงจนได้รับคำชมจากตำนานอย่างจอห์นบาร์น ที่ชี้ว่าแบรดลีย์นะครับมีจุดแข็งที่สำคัญกว่าอดีตเจ้าของตำแหน่งเสียอีก เหนือกว่าในเกมรับกองหลังที่ดีกว่า อดีตปีกพ่อมดของลิเวอร์พูลของเรานะครับได้เปิดเผยกับ liverpool.com โดยไม่ลังเลที่จะยกย่องฟูลแบ็กดีกรีทีมชาติไอร์แลนด์เหนือว่า เขาคือกองหลังที่ดีกว่าเทนส์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ บานยอมรับนะครับว่าแบรดลีย์อาจไม่ได้โดดเด่นในการสร้างสรรค์เกมรุก หรือการผ่านบอลยาวเหมือนที่เทนส์เคยทำแต่เขาชี้ให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของแท็กติกในยุคปัจจุบันของหงส์แดง ผมคิดว่าเขาแบรดลีย์เป็นกองหลังที่ดีกว่าเทนส์ใช่ เขาอาจจะไม่ได้สร้างเกมด้วยการผ่านบอลยาวได้ดีเท่า แต่เขาไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นอีกแล้ว บานย้ำว่าลิเวอร์พูลมีผู้เล่นเกมรุกที่มีความคิดสร้างสรรค์มากพอแล้วทำให้แบ็คขวาไม่จำเป็นต้องไปรับบทบาทนั้น ผู้เล่นที่สร้างสรรค์ที่ดีที่สุด อีกต่อไปและฟอร์มการเล่นอันแข็งแกร่ง โดยเฉพาะในเกมกับเรอัลมาดริดนั่นคือเครื่องยืนยันว่าเกมรับของแบรดลีย์นั้นไว้ใจได้ โอกาสทองที่ไม่ควรพลาดฟิมปงยังไม่พร้อม แม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากบางสำนักนะครับว่าฟอร์มของแบรดลีย์ยังไม่คงเส้นคงวา แต่โอกาสที่จะพิสูจน์ตัวเองครั้งใหญ่ก็มาถึง อาร์เนอร์สล็อตกุนซือหงส์แดงออกมายืนยันว่า เจมี่ฟิมปงยังคงไม่ฟิตเต็มร้อยสำหรับการลงสนาม และคาดว่าจะกลับมาหลังช่วงเบรกทีมชาติในเดือนพฤศจิกายน นั่นหมายความว่าคอนเนอร์แบรดลีย์จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอย่างแน่นอนในเกมที่จะพบกับ Nottingham Forest นี่คือโอกาสทองนะครับที่ดาวรุ่งรายนี้จะต้องคว้าเอาไว้ เพื่อตอกย้ำว่าจุดแข็งด้านเกมรับของเขาคือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ลิเวอร์พูลยุคใหม่ต้องการนะฮะ นี่เป็นบทวิเคราะห์ของจอห์นบานคนเดียวนะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับ ถามว่าใครเป็นกองหลังที่ดีกว่ากันนะครับแบรดลีย์กับเทนนะครับ อันนี้แล้วแต่มุมมองนะครับ แล้วก็แล้วแต่สถานการณ์ด้วยนะครับ ส่วนตัวแอดมินแล้วนะครับ มุมมองของแอดมินนะ ถ้าวันไหนลิเวอร์พูลต้องการบุก หรือต้องการความคิดสร้างสรรค์ก็ส่งเทนลงนะครับ ถ้าวันไหนอยากจะแพ็คเกมรับแน่นๆนะครับ แล้วให้คนอื่นเนี่ยไปสร้างสรรค์เกมรุกนะครับแบรดลีย์ก็รับเหนียวแน่นกว่าเทนนะครับมันเป็น2เวอร์ชั่นนะ แต่ถ้าถามว่าใครเก่งกว่ากันนะครับ ตอนนี้ก็สำหรับผมแล้วนะครับ ก็คงต้องเป็นแบรดลีย์นะครับ เพราะเทนนั้นเขาดูเหมือนว่า จะย้ายไปโดยที่มันทำให้ในใจผมมีแผลลึกนะครับ นั่นก็คือการย้ายโดยที่ไม่ได้รับค่าตอบแทนมากพอนะครับสำหรับผมเองก็อาจจะมองนะตอนนี้เป็นแบรดลีย์เก่งกว่านะครับสำหรับแฟนๆล่ะครับ คิดเห็นกันยังไงว่า 2 คนนี้ใครเก่งกว่ากันนะครับ ส่วนจอห์นบานยกให้แบรดลีย์เหมือนกันกับผมนะครับ อันนี้ก็เป็นเชิงเปรียบเทียบนะครับอ่ะเรา ร่วมสนุกกันได้ด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ก็เป็นหนังสือของ เดอะมิเรอร์นะครับ ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับ ซาร่าแล้วก็ทางฝั่งของร็อบโบนะครับไปฟังดีกว่านะครับว่าเป็นยังไง จับตาดูดีนะครับช็อกแอนฟิลด์ลิเวอร์พูลอาจเปิดทางขายซาร่าหากได้ราคาดีขณะที่ร็อบโบมีทางเลือกใหม่ที่เชลติก สถานการณ์เขย่าบัลลังก์แอนฟิลด์อีกแล้วนะฮะท่ามกลางวิกฤตความหวังป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกที่เริ่มเลือนราง ความพ่ายแพ้ต่อแมนซิตี้เป็นประเด็นร้อนเรื่องอนาคตของ2ดาวเตะคนสำคัญอย่างโมฮาเหม็ดซาลาห์และแอนดรูโรเบอร์สัน ก็ปะทุขึ้นอีกครั้งนะครับโดยมีสัญญาณว่าหงแดงอาจพร้อมที่จะพิจารณาข้อเสนอที่ไม่อาจปฏิเสธได้สำหรับไอคอนของทีม สิ้นสุดยุคฟาโรห์อนาคตโมซาลาห์อยู่บนเส้นด้ายนะครับแม้จะเพิ่งต่อสัญญายาวไปจนถึงปี 2027 แต่ฟอร์มที่ตกลงไปของโมซาลาห์ในช่วงหลัง ได้จุดชนวนข่าวลือการแยกทางก่อนกำหนดโดยมีรายงานชี้ชัดว่า ลิเวอร์พูลอาจไม่ปิดกั้นการขายหากได้รับข้อเสนอที่สมเหตุสมผลสำหรับปีกในวัย 33 ปีรายนี้ เดวิดเจมส์นะครับตำนานผู้รักษาประตูหงแดงก็ออกมาวิเคราะห์อย่างน่าสนใจว่า ถ้าถึงเวลาที่ผลงานของโมซาลาห์ไม่ได้เป็นไปตามที่สโมสรนั้นต้องการ ถ้ามีทีมที่สนใจเข้ามา แน่นอนว่าลิเวอร์พูลจะเปิดรับการพูดคุยเพราะโมเองก็มีสิทธิ์ในการตัดสินใจด้วย เจมส์ชี้ว่าแม้ซาลาห์จะเคยปฏิเสธเงินมหาศาลจากซาอุดิโปลีในปี 2023 มาแล้วแต่หากตะวันออกกลางยื่นข้อเสนอที่ลิเวอร์พูลปฏิเสธไม่ได้อีกครั้งสโมสรอาจต้องยอมปล่อยไอคอนของทีมไปเพื่อนำเงินมาสร้างทีมยุคใหม่ของอันเนอร์สล็อตทางเลือกใหม่ของล็อบโบสัญญามิตรภาพรอที่แอนฟิลด์การในการอนาคตของแอนดรูโรเบอร์สันแบ็กซ้ายตัวเก่ง ก็ยังคงคลุมเครือครับเมื่อสัญญาของเขากำลังจะสิ้นสุดลงช่วงปลายฤดูกาลและการเจรจาขยายสัญญาใหม่ก็ยังไม่มีความคืบหน้า เจสันแมคคาเทียนะครับอดีตแข้งหงแดงก็เชื่อว่าสโมสรจะให้เกียรติในการตัดสินใจของร็อบโบอย่างถึงที่สุดผมคิดว่าจากสิ่งที่เขาได้ทุ่มเทกับลิเวอร์พูลตลอดอาชีพการค้าแข้งที่นี่สโมสรจะให้ทางเลือกแก่เขาเอง พวกเขาจะไม่ขัดขวางหากเขาต้องการย้ายไปอยู่กับเชลติกสโมสรในฝันของเขานั่นหมายความว่าลิเวอร์พูลอาจยื่นสัญญาใหม่ในเงื่อนไขที่ยืดหยุ่นเพื่อเปิดโอกาสให้โรเบอร์สันได้เลือกอนาคตของตัวเองซึ่งอาจรวมถึงการย้ายไปเล่นกับสโมสรในฝันอย่างเชลติกในช่วงซัมเมอร์หน้าหากเขาต้องการ จับตาดูให้ดีนะครับลิเวอร์พูลมีคิวกลับมาลงสนามพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าซึ่งเป็นโอกาสสำคัญที่ทีมจะต้องเร่งฟื้นฟูขวัญและกำลังใจท่ามกลางกระแสข่าวลือที่กำลังโหมกระหน่ำถึงอนาคตของสองเสาหลักในทีมนะฮะ ซาร่าเนี่ยนะฮะถ้าหากว่า มีนะครับ ทีมอื่นสนใจและยื่นข้อเสนอ นะครับที่น่าสนใจเข้ามาก็สำหรับผมนะ <laughs> ก็ ขายซะครับขายเอาเงินซะครับตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่า ทีมที่สนใจน่าจะเป็นทีมจากซาอุดิอาระเบียแหละนะครับตอนนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ราคาเท่าเดิมที่เคยเสนอมานะครับ ตอนนั้นเสนอมาเท่าไหร่เป็นร้อยเลยไม่ใช่เหรอนะครับตอนนี้อาจจะ ครึ่งหนึ่งก็ได้50 60นะครับ50 60กูเอาแล้วล่ะพี่น้องนะครับส่วนตัวแอดมินนะครับก็ ขายซาลาห์ตอนนี้แหละกำลังดีนะอายุ33ปีแล้วนะฮะก็ถือว่าอายุเยอะแล้วนะครับผลงานก็ drop ลงด้วยนะครับ ก็เป็นวัฏจักรของฟุตบอลแหละนะครับท่านผู้ชมมี ขึ้นมีลงนะครับแต่ตอนนี้ซาร่านะครับดูเหมือนจะเป็นขาลงแล้วนะฮะต้องรีบขายนะครับสำหรับผมนะ อ่ะเราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ เป็นสื่อจาก This is Anfield นะครับ เป็นข่าวที่ซึ้งนะครับ แทบใจสลายก่อนคิกออฟโรโบเปิดใจวินาทีคว้าตั๋วบอลโลกสกอตแลนด์ยุคใหม่เพื่อดิโก้โชต้าเพื่อนรักที่จากไป สิ้นสุดการรอคอย 27 ปีนะฮะสกอตแลนด์สร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหญ่คว้าตั๋วไปลุยศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้อย่างสุดระทึกแต่เบื้องหลังชัยชนะอันบ้าคลั่งเหนือเดนมาร์กกัปตันทีมแอนดี้โรเบอร์สันเปิดเผยว่าเขาต้องต่อสู้กับห้วงอารมณ์ที่แทบสลายก่อนเกมโดยมีภารกิจเดียวติดอยู่ในความคิดตลอดเวลา การทำความฝันที่เขามีร่วมกับดิโก้โชต้าอดีตเพื่อนร่วมทีมเพื่อนรักผู้ล่วงลับให้เป็นจริง โอกาสสุดท้ายที่แบกความฝันของเพื่อนรัก ผมรู้ดีว่าผมอายุเท่าไหร่แล้วและนี่อาจเป็นโอกาสสุดท้ายของผมที่จะได้ไปเล่นในศึกฟุตบอลโลก โรโบให้สัมภาษณ์หลังจบเกมด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ โดยยอมรับว่าเขาไม่สามารถเอาภาพของดิโก้โชต้าที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเมื่อช่วงซัมเมอร์ออกไปจากหัวได้เลยตลอดทั้งวัน เราคุยกันมากมายเรื่องฟุตบอลโลกกัปตันทีมหงส์แดงเผย เขาพลาดครั้งก่อนเพราะบาดเจ็บส่วนผมก็พลาดเพราะสกอตแลนด์ไม่ผ่านเข้ารอบเราพูดคุยกันเสมอว่ามันจะเป็นอย่างไรถ้าหากเราได้ไปฟุตบอลโลกด้วยกัน ผมเก็บอาการ มาได้ดีแต่วันนี้ผมแทบสลาย บทสรุปที่บ้าคลั่งในรอบ 27 ปีแรงกดดันและอารมณ์ที่ท่วมท้นถูกระบายออกมาในรูปของเกมที่บ้าคลั่งที่สุดในชีวิตการแก้แค้นของเขา ทัพวิสกี้หัวใจที่ไม่ยอมแพ้เอาชนะเดนมาร์กที่เหลือ 10 คน แม้จะถูกตามตีเสมอถึง2ครั้ง2ค่ะ แต่ที่สุดยอดคือการไม่ยอมแพ้เคลนเทนนี่ยิงนำในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ เคนนี่แมคคลีนยิงปิดท้ายจากกลางสนามอย่างสุดสวยชัยชนะครั้งนี้คือสิ่งที่โรเบร์ตสันต้องการมอบให้แก่ทีมสตาฟและที่สำคัญที่สุดผมรู้ว่าเขาจะต้องกำลังยิ้มมองลงมาให้ผมจากที่ไหนสักแห่งแน่นอนกัปตันทีมกล่าวทิ้งท้าย นี่คือค่ำคืนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคืนหนึ่งในชีวิตของเรา โอ้ ซึ้งเลยนะฮะ คือโชต้าเนี่ยน่าสงสารนะครับเพราะว่าโชต้า ไม่ได้ไปบอลโลกกับโปรตุเกสเพราะเขาบาดเจ็บนะครับเขาก็เลยอยากจะไปเขาก็เลย คุยกันกับโรโบนะครับว่าสักวันหนึ่งเราจะได้ไปฟุตบอลโลก ด้วยกันนะครับ คุยมันเหมือน เพื่อนรักคุยกันนะครับแต่น่าเสียดายที่โชต้านะครับก็ไม่อยู่แล้วนะครับได้ไปแค่ล็อบโบนะครับ ล็อบโบเนี่ยพูดโอ้โหกระแทกใจมากนะครับล็อบโบบอกว่า ผมรู้ว่าเขาจะต้องกำลังยิ้มและมองลงมาให้ผมจากที่ไหนสักแห่งอย่างแน่นอนกัปตันทีมกล่าวทิ้งท้ายนะครับโอ้โห เจ็บจี๊ดเลยนะฮะคิดถึงโจต้าจริงๆนะฮะ ก็ ไม่รู้จะพูดไงนะครับกับเรื่องราวของอุบัติเหตุนะครับเอาเป็นว่าแฟนๆก็ ใช้ชีวิต ด้วยความอย่าประมาทนะครับต้องมีสติกันนะฮะ อ่ะเราปิดท้ายกันที่ สื่อจากดิดิแอนฟิลด์เลยนะครับก็ น่าจะทำให้แฟนๆนะครับอาจมีหลั่งน้ำตาก็ได้นะครับ อ่ะ เป็นคำสั่งลับสุดท้ายนะฮะของเจอร์เก้นคล็อปของเรานะครับที่มีให้ไว้ก่อนที่จะ ออกจากลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็มอบภารกิจสานต่อให้กับกุนซืออาร์เนอ สล็อตนะครับมอบมรดกชิ้นสุดท้ายไว้ให้นะฮะอ่ะไปดูกันหน่อยว่า มันเป็นยังไงนะครับ คำสั่งลับสุดท้ายคล็อปเชิญไมเคิลเอเวิร์ดสู่บ้านส่วนตัวมอบสมุดปกขาววางรากฐานยุคใหม่หงแดง นี่คือเบื้องหลังถึงการเปลี่ยนผ่านอำนาจที่ราบรื่นที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรนะครับ การนำลาทีมของเจอร์เก้นคล็อปนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่การบอกลาหน้าที่โค้ชแต่เป็นการทิ้งไว้ซึ่งมรดกแห่งความรับผิดชอบ ที่สมบูรณ์แบบที่สุดเพื่อรับประกันความสำเร็จของอาร์เนอ สล็อตกุนซือคนใหม่ หนังสือเล่มใหม่นะครับที่มีชื่อว่า Walk On Inside Arne Slot Liverpool ของเจมส์เพียร์สนะครับนักข่าวคนดังได้เปิดเผยรายละเอียดที่น่าทึ่งถึงภารกิจลับที่คล็อปทำก่อนก้าวลงจากตำแหน่ง ภารกิจลับณฟอร์บี้รายละเอียดผู้เล่นทุกคน นี่คือหัวใจสำคัญของการส่งมอบอำนาจนะครับเจอร์เก้นคล็อปเลือกที่จะไม่จากไปแบบเงียบๆแต่เขาได้ทำในสิ่งที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อน สถานที่นัดหมาย เจอร์เก้นคล็อปเชื้อเชิญไมเคิลเอเวิร์ดนะครับ ผู้ที่ถูก FSG ดึงกลับมาเป็นผู้ดูแลปฏิบัติการด้านฟุตบอลทั้งหมด มายังบ้านพักส่วนตัวที่ฟอร์บี้ สิ่งที่ส่งมอบ เจอร์เก้นคล็อปได้มอบข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับผู้เล่นทุกคนในทีมอย่างละเอียดยิบซึ่งครอบคลุมถึง จุดแข็งและจุดอ่อนเฉพาะบุคคล สิ่งที่เขาคิดว่าสโมสรจำเป็นต้องเสริมทัพ เพื่อก้าวไปข้างหน้า นี่คือการอำลาที่เต็มไปด้วยความรักและความรับผิดชอบอย่างแท้จริง โดยคล็อปต้องการส่งมอบหงแดงในจุดที่พร้อมจะบินสู่ความสำเร็จอย่างเต็มที่ การกลับมาของเอ็ดเวิร์ดและการอำลาที่สมบูรณ์แบบ การตัดสินใจของเจอร์เกนคล็อปที่อยู่ต่ออีกหนึ่งฤดูกาลทำให้เขาสามารถพัฒนาผู้เล่นชุดใหม่ และส่งต่อทีมในสภาพที่แข็งแกร่ง ไม่ใช่ทีมที่โรยราเหมือนที่เคยเป็นในปี 2023 การกลับมาของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเพื่อคุมโครงสร้างฟุตบอลทั้งหมด พร้อมทั้งการเลือกริชาร์ดฮิลเป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ ถือเป็นการจัดทัพหลังบ้านที่เฉียบคมที่สุด และเมื่อรวมกับสมุดปกขาวที่เจอร์เกนคล็อปมอบให้ ก็ยิ่งตอกย้ำว่าการเปลี่ยนผ่านครั้งนี้ถูกออกแบบมาอย่างละเอียดรอบคอบบทสรุปเจอร์เกนคล็อปไม่เพียงแค่เป็นโค้ชแต่เขาคือผู้ที่วางรากฐานสุดท้ายเพื่อให้ลิเวอร์พูลสามารถเดินต่อไป ได้อย่างมั่นคงและพร้อมที่จะคว้าแชมป์ที่ 20 ได้ในที่สุด ถือเป็นการตัดสินใจสุดท้ายที่เปี่ยมด้วยความรับผิดชอบและความรักต่อสโมสรอย่างไม่มีที่ตินะฮะ โอ้โห ก็ต้องบอกว่าบอสเนี่ยนะฮะสุดๆไปเลยนะครับ ก็มอบมรดกให้กับอาร์เนอร์สล็อตนะครับ มอบ ให้หมดเลยนะฮะ ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับผู้เล่นทุกคนที่เขานะฮะ ทำการศึกษานะครับ แล้วก็ มี ทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนในทีมด้วยนะครับ ให้สล็อตเอาไปแก้นะครับ แล้วก็ จุดอ่อนจุดแข็งเนี่ยก็คือเรียงเป็น ลายเฉพาะเจาะจงทุกคนเลยนะฮะ ละเอียดมากนะครับ และที่สำคัญนะครับ เขาแบบ บอกด้วยนะครับว่าควรที่จะเสริมทัพตรงจุดไหนนะครับ เพื่อให้ทีมก้าวไปข้างหน้านะครับ ก็ต้องบอกว่ามรดกที่ให้มาเนี่ยสุดยอดนะครับ ก็ทำให้เราคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ ก็เป็นการคว้าแชมป์ลีกสมัยที่ 20 นะครับ แต่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า ทีมกำลังสร้างใหม่นะครับ หลังจากที่ซื้อนักเตะเข้ามานะครับ 8 คนได้นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง สร้างทีมใหม่เป็นสูตรของสล็อตอยู่นะครับ เราก็ต้องติดตามต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับนี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 19 พฤศจิกายนนะครับ ขอฝากด้วยกันนะครับ กดติดตามและเชียร์ไปพร้อมๆกันกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและมาพบกันใหม่นะครับกับสรุปข่าวลิเวอร์พูล ในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 20 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของพวกท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ